Tarot reading ทำอย่างไรให้เขาเข้ามาเร็วขึ้น เขาอาจกำลังมองหาคุณเหมือนที่คุณกำลังมองหาเขา แต่ยังหากันไม่เจอ ลองเปิดใจแล้วดูว่าคุณควรปรับพลังงานอย่างไร เพื่อเร่งให้รักแท้เดินทางมาถึงเร็วขึ้น ตั้งจิตให้สงบหายใจเข้าออกลึกๆ แล้วเลือกไพ่ที่รู้สึกดึงดูดที่สุด ไพ่ใบที่หนึ่ง The Star ทำใจให้เปิดกว้างและเชื่อว่าความรักดีๆมีอยู่จริง ตอนนี้พลังงานของคุณและเขา ไม่เชื่อว่ารักดีจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ ให้คุณเริ่มตั้งเจตนาดีๆทุกเช้า เช่น วันนี้ฉันมีคุณค่าพอจะได้รับความรัก เสริมพลังงานด้วยการฟังเพลงปลุกพลังใจ ออกไปอยู่กับธรรมชาติ เปิดใจ เจอผู้คนใหม่ๆ เมื่อคุณเริ่มเชื่อ เขาจะเริ่มเข้าใกล้ ไพ่ใบที่สอง Eight of Wands หยุดคิดซ้ำวนเรื่องรักเก่าแล้วเคลื่อนไหวกับชีวิตให้เร็วขึ้น บางคนยังติดพลังงานรักเก่าหรือความกลัวว่าอดีตจะซ้ำ เขายังเข้ามาไม่ได้ เพราะพลังงานของคุณยังวนอยู่กับของเดิม ให้คุณลองเดินทาง ทำสิ่งใหม่ ลงเรียน ลงแรงกับสิ่งที่ไม่เคยทำ ยิ่งคุณเปลี่ยนทิศพลังงานเร็วเท่าไหร่ ยิ่งเปิดช่องให้เขาเข้ามาเร็วเท่านั้น ไพ่ใบที่สาม The High Priestess ใช้ความเงียบเชื่อมต่อกับจักรวาล แล้วปล่อยให้เขาเดินทางมาเอง พลังงานของคุณจะละเอียดมากจนเขาสัมผัสได้จากระยะไกล ให้คุณนั่งสมาธิสั้นๆทุกวัน แล้วส่งข้อความทางใจถึงเขา เช่น ถ้าคุณกำลังเหนื่อย ฉันขอเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยให้คุณ เขาอาจจะยังไม่เจอทางมา แต่คุณคือแรงดึงดูดที่เขาไม่รู้ตัวว่ากำลังตามหา รักนี้จะมาแบบสงบลึกและมีพลัง ข้อความจากจักรวาล อย่าถามหาว่าเขาจะมาวันไหน แต่ถามว่าวันนี้คุณพร้อมในเวอร์ชั่นไหน เมื่อเขามาถึง รักแท้ไม่มาช้ามันมาตรงเวลา